สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PrePlay นะครับจะมาแนะนำนะครับปากกายี่ห้อ goojodoq นะครับ เป็นปากกาที่ใช้แทน Apple Pencil ได้ครับผมเพราะว่า Apple Pencil มันราคาแพงมากครับงั้นผมจะมาแนะนำนะครับผมปากกาของยี่ห้อนี้เลยครับผมราคาไม่ถึงห้าร้อยครับผมของยี่ห้อ goojodoq นะครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมใน Google มันก็จะมีให้ซื้อได้เลยครับผมไปหาซื้อได้เลยครับผมผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับยี่ห้อนี้นะครับแต่ผมแนะนำว่ามันใช้ดีและแบตมันอึดมากครับในการใช้งานครับ เรามาดูนะครับภายภายในภายในกล่องจะมีอะไรบ้างครับภายในกล่องจะมีที่ชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผม อยู่ตรงด้านนี้ครับเราสามารถเสียบเข้าตรงนี้นะครับเวลาชาร์จนะครับผม แล้วก็ปากกายี่ห้อนี้นะครับสามารถใช้กับ iPad ที่รองรับ Apple Pencil Gen หนึ่ง และ Gen สอง ครับเช่น ipadpro สองพันยี่สิบ ipadpro สองพันสิบแปด แล้วก็ iPad Air สาม Air สี่ แล้วก็ iPad Gen แปด ครับผมที่สามารถรองรับ Apple Pencil ทุกรุ่นที่ Apple iPad ที่รองรับ Apple Pencil สามารถใช้งานกับยี่ห้อ goojodoq ได้ครับหรือปากกาที่ใช้เขียนได้ครับผม วิธีการชาร์จนะครับถ้าเราเปิดเครื่องจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับมาดูใกล้ครับ ถ้าเราปิดนะครับแตะตรงนี้ครับเปิดอันนี้คือปิดนะครับเปิดปิดนะครับถ้าเวลาเราชาร์จแบตนะครับเราสามารถชาร์จแบตแล้วก็ เขียนไปด้วยได้ครับวิธีการชาร์จแบตนะครับเสียบตรงนี้ครับหนึ่งครั้งมันจะขึ้นสีม่วงๆนะครับตรง ผมขอเปิดไฟก่อนนะครับ เห็นไหมครับสีแดงๆขึ้นครับถ้าเราเปิดเขียน เราก็เปิดเห็นไหมมันจะเป็นสีม่วงครับเราก็เขียนได้ครับผม โอเคนะครับผมจะมาเขียนให้ดูเลยนะครับว่ามันโอเคไหม ดูนะครับผมจะเขียนบนหน้าจอเลยนะครับ นะครับผมจะเขียนนะครับดู ครับ เขียนว่า ลองวาดรูปก็ได้ครับผมลองนี่ครับ ครับผมทดสอบให้ดูเลยนะครับ ผมใช้แอป GoodNotes นะครับในการเขียนครั้งนี้นะครับ ได้ลื่นครับผมในการเขียนลื่นดีครับ ดูนะครับ ลื่นดีครับ ถือว่าเขียนใช้ได้เลยครับผมไม่ขี้เหร่เลยครับในการใช้งานนะครับ นี่ครับผม อันนี้ผม นี่ครับผมสามารถใช้กับในการพิมพ์ก็ได้ครับผมสมมุติเราจะพิมพ์ใช่ไหมครับ สามารถเขียนได้ครับทำเห็นไหมครับมันสามารถใช้ได้นะครับผมในการเอามาใช้งานจริงเวลาพิมพ์เวลาเราเขียนมันก็เหมือน Apple Pencil ครับแต่มันก็เป็นปากกาที่ราคาย่อมเยาครับในการใช้งานนะครับเราจะเอามาเขียนก็เขียนได้ครับผมใช้สอนใช้อะไรผมก็ใช้ปากกายี่ห้อนี้ครับรู้สึกพอใจมากคือแบตมันครับผมชาร์จแป๊บเดียวก็สามารถชาร์จได้เป็นชั่วโมงครับผมหรือบางทีผมชาร์จสัปดาห์ละครั้งก็มีนะครับผมในการชาร์จแบตนะครับไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเปิดแค่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้ตรงนี้ แค่เปิดก็ใช้งานได้เลยครับผม ง่ายมากครับในการใช้งานนะครับผมจึงมาแนะนำนะครับยี่ห้อนี้นะครับผม goojodoq นะครับในการใช้งานปากกาแทน Apple Pencil ในราคาย่อมเยานะครับเราสามารถเอาไปใส่เคสก็ได้ครับผมนี่ครับผมอันนี้ใส่เคสแทน Apple Pencil นะครับก็ใส่ได้ปกติครับเวลาผมไปสอบไปอะไรผมก็พกตัวนี้แหละครับผมรู้ว่ามันดีโอเคมากครับในการใช้งานราคามันไม่ถูกราคามันแบบถูกๆครับผม ก็ประมาณสัก ไม่ถึงห้าร้อยครับเพื่อนๆก็ไปหาใน Shopee Lazada ลองซื้อดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและเครื่องที่มาผมมาทดสอบก็คือเครื่อง iPad Gen แปด นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ